เจ้าชายกบพาไปเรื่อย
ตอนนี้อยู่ที่เซ็นทรัลแอร์พอร์ตแล้วนะคะเพื่อนๆทุกคน อยากจะบอกว่า เงียบมาก นี้มาจะมาสำรวจว่า เพราะว่าตอนที่มากับพี่ๆเขาเพื่อนๆเนี่ย ก็ไม่ได้สำรวจอะไรมากเท่าไหร่เนาะ ก็ต้องพาเขาไปนู่นไปนี่อะไรเงี้ย ก็เลย วันนี้ได้มีโอกาสได้มาคนเดียว น่าจะ ได้สำรวจอะไรได้เยอะกว่า แล้วก็ตอนเย็นก็ไปถนนคนเดิน ถ้าฝนไม่ตกนะ อุ้ยเทียบูด วันนี้เดี๋ยวมีภารกิจ จะเอาโทรศัพท์ไปเป็นฟิล์ม ฟิล์มแตก อย่างคือเงียบดักเซฟ เดี๋ยวก่อนไปตอนไปดูฟิล์ม ขอไปซื้อยาก่อนพอดีแสบท้องมากเลย เมื่อกี้เดินผ่านร้านบูธ มันแสบท้องเมื่อคืน ตอนกินก๋วยเตี๋ยวอ่ะ น่าจะใส่พริกเยอะไป ว้าย ลั่นเลยกูสวัสดีค่ะ
สอบถามได้นะคะ
มีกาวิคอนไหมคะ
กาวิคอนนี้ค่ะ
พอดีเอาแบบเป็นซองค่ะ
เอาไปซองมีสีแดงกับ
มันเป็นสูตรอะไรบ้างคะ ตอนนี้ได้กาวิคอนมาแล้ว อ๋อแสบท้องมาก เขาบอกว่าถามเมื่อกี้ถามพี่คนขาย พี่เภสัช เขาบอกว่า บางร้านก็ปิด ไปเลย แต่เขาก็ทยอยเหมือนทยอยรีโนเวทอะไรเงี้ย เดี๋ยวจะลองไปดูชั้นล่างก่อน ตอนนี้หนูกบก็ลงมาชั้น G ชั้นใต้ดินแล้วนะ ก็ หลายๆร้านก็ถูกรีโนเวทหลายๆร้านก็ปิด เพราะว่าเมื่อกี้ที่ถาม อย่างที่บอก ไปถามเภสัชพี่เภสัชที่ร้านบูธ บอกว่า วันเสาร์เปิด10โมงเสาร์ที่เปิด10โมง จันทร์ถึงศุกร์เปิด11โมง ตอนนี้มันเพิ่ง10โมงกว่า มันก็อาจจะยังไม่มีคน มีหลายอย่างที่กบว่ากบต้องซื้อ แล้วก็ทำในวันนี้นะคะ เดี๋ยวไปดูโซนท็อปที่เคยแบบ มานั่งทำงาน นี่ร้านอะไรอะใช่ชินคันเซ็นไหม เป็นร้านซูชิ ภารกิจหลังจากที่เราไป Happy Easter ไปร่วมพิธีมิสซาที่โบสถ์นะคะ ก็ หลังจากนั้นก็เดินเล่น คือที่ผมมาแอร์พอร์ตเดี๋ยวเพื่อนๆจะบอกอะไรเซ็นทรัลแอร์พอร์ตอีกแล้วหรออะไรเงี้ยอะไรเมียอีกแล้วหรอต้องมองตรงว่า ถ้าที่บ้านเนี่ย ไม่ได้ไปเที่ยวไหน แบบไม่ได้จัดไปเที่ยวไหนไปพักไปเที่ยวที่ตามทะเลน้ำตกธรรมชาติอะไรเงี้ย ถ้าผมไปคนเดียวโอ้จะเดินนี่แหละตามพวกนี้แหละ เซ็นทรัลแอร์พอร์ตหรือไม่ก็มิยาเซ็นเฟสนานๆจะไปทีนึงเพราะมันไกลเนาะ นี่ก็จะเป็นท็อปซูเปอร์มาร์เก็ต โซนธนาคารเหมือนจะปิดหมดเลย ไม่รู้ DIY เปิดไหมเราจะเราที่ DIY วะ ลืม นี่กระโปรงสวย เดี๋ยวขึ้นไปดู ชั้นหนึ่ง ค่อยๆดูไปแล้วกันเนาะแต่โซนมือถือจะอยู่ชั้น3ตอนนี้ขึ้นกลับมาอยู่ชั้นหนึ่งเหมือนเดิม ขึ้นจากชั้น G มานะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเดินชั้นหนึ่งก่อนแล้วเดี๋ยวจะขึ้นไปค่อยๆขึ้นไปชั้น2ชั้น3แล้วก็ว่าไปนะคะ กินยาไปแล้วก็ ดีค่อยๆดีขึ้นค่อยยังชั่วแล้ว สำหรับแสบท้อง นี่ขนมปังใช่ไหมอ่ะ ที่นี่ไม่มีที่ถ่ายรูปอ่ะ <laughs> สงสัยต้องไปแบบเดี๋ยวรอ วันนัดกับน้องสาวลืมบอกไปว่า มีภารกิจนัดกับน้องสาวรุ่นน้อง ที่สนิทกัน เป็นที่ปรึกษา ให้อินุกบ <laughs> เป็นที่พึ่งทางใจ <laughs> เวลามีปัญหาอะไรก็ปรึกษานาง เดี๋ยวจะฝากช่องนางไว้ด้วย เขารีโนเวทแทบจะทุกชั้น อ้าว KFC ยังเปิดตามปกติ ยังไม่โดนยังไม่โดน นี่ KFC ยังอยู่ที่เดิม เซ็น เดี๋ยวเราขึ้นไปดูชั้น2กันต่อดีกว่า ไปชั้น2ขึ้นมาก็จะเป็นแบบนี้มันเดินรอบไม่ได้ละ ปกติมันจะเดินรอบได้นี่ตรงนี้เป็น Adidas แล้วก็ ถ้าเราจะเดินรอบเราคงต้องเข้า Adidas แล้วก็ไปโผล่อีกที่หนึ่ง นี่ชั้น2นะคะ ชั้น2ช่วงนี้ใครจะมาเซ็นทรัลแอร์พอร์ตทำใจ คงอันเนี้ยกบไม่รู้เวลาจริงๆว่าเขาจะ renovate ถึงเมื่อไหร่เสร็จเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ย เหมือนตรงโซนเนี่ยข้างล่างวันนี้จะมีงาน นะคะ โซนชั้น2ก็ไม่มีอะไรมากนะเพื่อนๆก็เดี๋ยว ขอไปดูโซนชั้น3ดีกว่า เดี๋ยวไปตอนชั้น3เฮ้ยควีนหายไปแล้ว มาคราวที่แล้วยังมีอยู่เลย รอชั้น3ดีกว่า ตรงนี้เป็นอะไรเนี่ย ใครเอา Dairy Queen ฉันไปซ่อน ประเด็น เดี๋ยวก่อนฮัลโหล Dairy Queen หาย ตอนนี้เราขึ้นมาอยู่ชั้น3แล้วนะครับเพื่อนๆที่กบสังเกตชั้น3เหมือนเขาจะเปลี่ยนเป็นโซนธนาคาร ส่วนใหญ่ธนาคารจะมาอยู่ชั้น3จริงๆด้วยล่ะ แล้วก็จะมีร้านมือถือที่เป็นร้านตู้ <coughs> เนี่ยธนาคาร สตูดิโอเซเว่นก็หายไป น่าจะปิดปรับปรุงหมดเลย ฉันจะนั่งรถไปเมย่าแล้วนะ ยังไง ศูนย์ซัมซุงยังอยู่ หรือเขาค่อยๆ renovate ศูนย์อันนี้ศูนย์ทรูปะ เดี๋ยวจะยังไงกบขอเดิน หา ที่ เป็นฟิล์ม ก่อนนะ ถ้าเดี๋ยวเจอเดี๋ยว มาดูกัน ว่าจะเจอไหม ทุกคนตอนนี้กบก็เปลี่ยนเคสเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวว่า ก็อาจจะไม่ไปไหนละ คงเดินดูอะไรแถวนี้ ตอนนี้ก็อยู่ในโมจิ เอ้ย โมชิ ตายแล้ว พูดชื่อร้านเขาผิด อยู่ในโมชิโมชิโอ้ยตุ๊กตานุ่มๆ วันนี้คงได้อยู่แต่ในแอร์พอร์ตแหละ เพราะว่าเดี๋ยวจะลงไป DIY เฮ้ยกระเป๋า มันเป็นกระเป๋าเป้ โอ้ยเริ่มหิวข้าว นี่เราอยู่ชั้นหนึ่งแล้วเดี๋ยวจะลงมาชั้นใต้ดิน อันเนี้ยน่าจะเป็นช่วงใหม่อีกแล้ว เจ้าหญิงกบถ่ายไปเรื่อย วันนี้เป็นวันที่ถ่ายไปเรื่อยแบบเพราะว่า ตรงนั้นก็รีโนเวทตรงนี้คือเรา ไม่ใช่ว่าเราไม่เทียโทษปี่โทษกลองนะ ถ้าไม่รู้จะถ่ายอะไร อันนี้คือท็อป ที่มาตอนแรก ก่อนไปกันเมื่ออาจจะแวะ DIY ก่อนดูก่อน ถ้าไม่แวะ DIY ก็จะไปกาดเมือง เลย เพราะ ตอนนี้ หิวมาก หิวโคตรโคตร DIY ยังเปิดค่ะเพื่อนๆเข้ามาคราวที่แล้วก็เปิด จำไม่ได้ว่าคราวที่แล้วมาซื้ออะไรวะ อ๋อ ซื้อพับให้พี่ โอ้โทษค่ะ ประเด็นคือเราเข้ามาซื้ออะไรวะ นี่แก้ว อ๋อ จะดูกระเป๋า โซนกระเป๋า อันนี้มันเป็นเป๋าหนัง มันเป็นคาดเอวอ่ะ ตอนนี้ก็ออกจาก DIY มาแล้วเพราะว่ายังไม่มีอันไหนถูกใจก็เลยเอามาดู เดี๋ยวว่าจะไปวัสัน อ้าวมุมนี้กลายเป็นเสื้อผ้าไปแล้ว แต่ก่อนเป็นร้านเซเว่นเส้น นี่เขาก็จะมาจัดบูธอันนี้ก็พื้นอะไรเงี้ยก็เปลี่ยนไป เป็นผลมาจากการรีโนเวทต่างๆ อะไรอ่ะ อ๋อ น่าจะเป็นโซนของไอที จากแบบ summer sale แน่เลย ล่าสุด สอยรองเท้าสอยมาแล้ว แต่ตอนแรกไม่คิดว่าจะซื้อเฮ้ยรถ อ้าวกระจัดสิจ๊ะแล้วก็อยากได้ที่รองเท้าที่มันไม่มีเชือกอ่ะ เออ ก็เลยสอย เดี๋ยวจะเข้าอัศนีวสันต์ ไม่ใช่ร้านวสันต์ร้านวสันต์ตอนนี้ มาเดินสำรวจมาหามงชูชูตรงนี้เคยเป็นมงชูชูไอชาที่กบไปกินวันนั้น ชานมไข่มุก ไม่รู้ว่ามันย้ายไปไหนแล้วอ่ะ งานเข้าแล้ว คือถ้ามาเชียงใหม่ก็ต้องกินไง สงสัยเราจะคงจะได้เข้า DIY อีกรอบหนึ่งไปซื้อที่ปัดแก้ม โหวันนี้ก็นำซื้อของแบบสุดๆ ตอนนี้เราอยู่ที่อเมซอน เพราะว่ารอคุณพ่อมารับ ก็เลยมา โซยมัทฉะฮันนี่ ตอนนี้เรียกรอคิวอยู่ เมื่อกี้ก็ไปซื้อแปรง บัตรออนมาแล้วแล้วก็ ซื้อถุงเท้า ระหว่างรอพ่อ ได้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ ข่าวร้ายของ หนูกบคือ ยามาซากิร้านขนมปังเจ้าประจำ ของสาขาแอร์พอร์ต ก็หายไปไหนเอ้ยหรืออยู่ตรงนี้วะ ไม่ใช่ มันเป็นที่โล่ง มันหายไป ร้านขนมปังยามาซากิหายไปอ่ะ ระหว่างที่รอพ่อมารับก็ตามหาชิโอปัง <laughs> หลังจากที่ยามาซากิของฉันถูกรีโนเวทไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วไม่รู้ย้ายไปไหน มีอะไรอ่ะอันนี้อะไรอ่ะ เดี๋ยวลองถามเขาก่อน มีชิโอปังไหมคะ อ๋อ เท่าไหร่คะ งั้นเอาอันหนึ่งก็ได้ค่ะ สุดท้ายก็ได้ชิโอปังมา แต่ราคาอาจจะสูงนิดสักนิดนึง แต่มันเป็นไส้ชีสเนาะ ก็เดี๋ยวไปลองกินดู นี่จ้าชิโอปัง เดี๋ยวกบกินแล้วก็รอพ่อก่อนดีกว่า เอาละ คราวนี้จริงๆละ เดี๋ยวเจอกันที่บ้าน เจอกันที่บ้าน เจอกันที่บ้าน
A few moments later.
ตอนนี้กลับมาถึงบ้านแล้ว เดี๋ยวกบลงไปกินข้าวก่อน หิวข้าวมาก แบตก็จะหมดด้วยลืมดู <laughs> เคเคเค